สำหรับการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำมีการดีดตัวหรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาบวกได้ถึง16เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนราคาปิดไป1957นะครับทองคำได้รับแรงหนุนหลังจากมีการร่วงลงไปแตะบริเวณ 1,925 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนขยับหรือปรับตัวขึ้นมาจากโลเนี่ยได้ประมาณ30กว่าเหรียญนะครับส่วนหนึ่งมาจากผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ครับที่มีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อแม้ว่าธนาคารกลางยุโรปจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีก 25 basis point นะครับเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้แต่คุณคริสติน ลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปมีการออกมาส่งสัญญาณว่าธนาคารกลางยุโรปจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ตลาดคาดการณ์ว่ายุโรปจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปก็คือเดือนกรกฎาคมอีก 25 basis point เท่านั้นแต่คุณคริสติน ลากาดออกมาประกาศชัดบอกว่าหากเงินเฟ้อยังคงอยู่สูงกว่าเป้าหมายธนาคารกลางยุโรปจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในเดือนกันยายนก็เท่ากับมีการขึ้นดอกเบี้ยได้มากกว่าหรือว่าสูงกว่าที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้ปัจจัยดังกล่าวครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้สกุลเงินยูโรมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าหรือมีการพุ่งทะยานขึ้นอย่างชัดเจนจนกดให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงและก็หนุนให้ราคาทองคำมีการเด้งตัวหรือมีการปรับตัวขึ้นทางนี้ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากธนาคารกลางสหรัฐตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้และมีการส่งสัญญาณที่จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในอนาคต อีก2ครั้งแต่นักลงทุนไม่เชื่อนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อได้ถึง2ครั้งอาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นส่วนหนึ่งก็มาจากโปรแกรมเฟด Watch 2ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะขยับหรือปรับตัวขึ้นในปีนี้ได้อีก 25 basis point เท่านั้นแนวโน้มดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์ได้รับแรงกดดันหรือมีการอ่อนค่าลงแล้วก็สกุลเงินยูโรจึงมีทิศทางขยับหรือแข็งค่าได้ค่อนข้างมากเพราะว่าแนวโน้มของยุโรปจะยังคงมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เร่งตัวหรือว่ามากกว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหากเราเทียบกันนะครับระหว่างเศรษฐกิจสหรัฐกับเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปดูเหมือนว่าแนวโน้มภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือมีสัญญาณของการเติบโตได้ดีกว่าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนลดการถือครองดอลลาร์ลงแล้วก็กลับไปถือครองในส่วนของสกุลเงินยูโร มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันให้ราคาทองคำ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเช้าวันศุกร์นี้มีอีกหนึ่งธนาคารกลางที่มีการประชุมกันนะครับก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ล่าสุดเลยนะครับธนาคารกลางญี่ปุ่นมีการประกาศใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสกุลเงินเยนของญี่ปุ่นแข็งค่าขึ้นมาและก็หนุนให้ราคาทองคำขยับขึ้นมานะครับเนื่องจากนักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะมีการส่งสัญญาณในลักษณะของการเปิดทางยุติมาตรการการเงินแบบผ่อนคลายนะครับแต่ว่าการประชุมที่เสร็จสิ้นไปในช่วงเช้าวันศุกร์นี้ปรากฏว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นยังคงมีเป้าหมายที่จะใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้เงินเฟ้อในฝั่งญี่ปุ่นขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ระดับ 2% ซึ่งเป็นระดับเป้าหมายที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ตั้งเป้าเอาไว้นะครับการใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายติดลบ 0.1% แล้วก็อัตราการใช้มาตรการ Yield Curve Control ที่อ้างอิงในระดับบวกลบ 0.5% เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้สกุลเงินเยนของญี่ปุ่นกลับมาปรับฐานหรือมีการอ่อนค่าลงมานะครับการร่วงลงของเยนไปทำให้ดอลลาร์ฟื้นตัวหรือกลับมาแข็งค่าขึ้นในช่วงเช้าวันศุกร์นี้นะครับจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างแรงกดดันหรือสร้างแรงขายเข้ามายังตัวตลาดทองคำในช่วงเช้าวันศุกร์นี้ครับสำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตาในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐจะปิดทำการนะครับปริมาณการซื้อขายทองคำอาจจะเบาบางลงแล้วก็การเคลื่อนไหวของทองคำอาจจะมีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้ทองคำอาจจะลดการแกว่งตัวหรือความผันผวนลงนะครับอย่างไรก็ตามในระยะสั้นนะครับนักลงทุนยังมุ่งความสนใจไปที่การกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับซึ่งจะมีบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขามีการออกมากล่าวในส่วนของสุนทรพจน์หรือว่ากล่าวถ้อยแถลงต่างๆนะครับปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตานะครับเพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่เฟดยังคงออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวในการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับโปรแกรม Fed Watch 2 ของตัว CME Group อาจจะเพิ่มกระแสการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีก2ครั้งเพิ่มสูงขึ้นก็ได้เหมือนกันซึ่งท่าทีดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคืนวันศุกร์นี้จะมีเจ้าหน้าที่เฟดก็คือคุณวอลเกอร์นะครับเป็นผู้ว่าการเฟดมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ในช่วงประมาณ 18:45 น.นะครับอยากจะให้จับตาดูท่าทีของคุณคริสโตเฟอร์วอลเกอร์นะครับว่าจะมีท่าทีหรือมีการส่งสัญญาณอย่างไร ถ้ามีการส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่ออีก2ครั้งเหมือนกับผลการประชุมของเฟดประเด็นดังกล่าวอาจจะกลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำเพิ่มเติมได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสัปดาห์หน้านะครับต้องบอกว่ามีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษซึ่งเรามองว่าจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออาจจะกดในส่วนของสกุลเงินปอนด์ให้ร่วงลงรวมทั้งในช่วงปลายสัปดาห์ในฝั่งจีนจะมีการปิดทำการเนื่องในช่วงเทศกาลไหว้บะจ่างนะครับแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนก็อาจจะเบาบางลงหลังจากจีนมีการอัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงปลายสัปดาห์หน้าปริมาณการซื้อขายทองคำในฝั่งจีนจะเบาบางลงแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนก็อาจจะเบาลงตามไปด้วยซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงต้องตามดูว่าราคาทองคำจะมีโมเมนตัมหรือมีสัญญาณของการชะลอตัวลงมากน้อยแค่ไหนครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้ราคาทองคำมีการร่วงหรือมีการปรับฐานลงหลุดระดับต่ำสุดของเดือนที่ผ่านมาบริเวณ 1,932 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนพฤษภาคมลงมานะครับดังนั้นเนี่ยภาพในทางเทคนิคของทองคำในระดับรายเดือนจึงมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมในเชิงบวกลดลงอย่างไรก็ตามการที่ทองคำเด้งหรือมีการดิดตัวกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีอาจจะต้องดูว่าจะผ่าน 1,965 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือเปล่านะครับถ้าการเด้งหรือการดิดตัวกลับของราคาทองคำไม่ผ่าน 1965 ซึ่งเป็นกรอบหรือเป็น channel ของทองคำในทิศทาง sideway down นะครับอาจยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายที่เพิ่มสูงขึ้นดังนั้น YLG จึงแนะนำเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งทองคำออกขายถ้าราคาทองคำยังไม่ยืนเหนือระดับ 1965 นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้ามีปัจจัยลบอีกหลายปัจจัยเลยที่อาจจะกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำได้เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจึงแนะนำเป็นการแบ่งทองคำออกขายก่อนรวมทั้งการที่เฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อยังคงเป็นปัจจัยหลักๆในการกดดันทองคำในระยะกลางด้วยนะครับทั้งนี้หากคิดเป็นเงินบาทไทยจะอยู่ที่ระดับ 32,300 บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นจุดที่จะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามถ้าราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงอยากจะให้ดูแนวรับ 1932 ถ้าราคาทองคำทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ราคาทองคำอาจจะพยายามสร้างรูปแบบการแกว่งตัวแบบไซด์เวย์หรือเป็นการทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับก็น่าจะเห็นการเคลื่อนไหวของทองคำแกว่งตัวอยู่ในกรอบสีชมพูหรืออาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าราคาทองคำเกิดยืน 1932 ไม่ได้อาจจะเห็นการปรับตัวลงต่อของทองคำไปหารับถัดไปในโซน 1,914 1,891 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ค่อยไปรอเข้าซื้อทองคำที่ระดับดังกล่าวนะครับดังนั้นถ้าใครที่มีทองคำอยู่อาจจะแนะนำให้พยายามแบ่งขายบางส่วนก็ได้เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงและรอเข้าซื้อใหม่ตามแนวรับต่างๆแต่ต้องเน้นเป็นลักษณะของการซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งขึ้นหรือการ rebound นะครับกรอบทองไทยถ้าคิดเป็นเงินบาทรับแรกเนี่ยจะอยู่ 31,750 บาทต่อบาททองคำนะครับ หรือ 1932 แต่ถ้ายืนไม่อยู่จะร่วงลงไปต่อหาแนวรับ 31,450 31,050 บาทต่อบาททองคำหรือเป็น Gold Spot 1914 1891 นะครับสำหรับ YLG Bullion International นะครับ ขอฝากโปรโมชั่นเป็นการลดเงินวางหลักประกันลงจาก 100,000 เหลือ 50,000 ครับ 50,000 เนี่ยซื้อทองคำแท่ง 99.99% ได้สูงสุด 1 กิโล ทองคำแท่ง 96.5 ได้สูงสุด 60 บาทนะครับ นอกจากนี้ YLG Bullion International ก็มีการเปิดตัวในส่วนของตัวแอปพลิเคชันใหม่ ชื่อว่า GetGo นะครับ GetGo เนี่ยซื้อทองคำได้ทั้งทอง 96.5 99.99% นะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขั้นต่ำเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น เป็นการเทรดออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าใครที่เทรดทองคำสะสมทองคำอยากจะเข้าไปดูแบบทอง หรือว่ารายทองต่างๆ ก็ดูผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ